Open ดูเรียน เย้
เรามาดู prompt pattern ที่เมื่อกี้ครูสัญญาเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมีให้นะ ฉะนั้นดูก่อน อันนี้จริงๆ แล้วมันควรจะต้องเป็นอันเดียวกันนะ แต่ครูแบ่งออกมาเป็น2ล็อกนะ ฉะนั้นค่อยๆดูตาม สิ่งที่คุณจะต้องมีนะ คุณเห็นไหม อันแรก the map อันนี้ก็คือชื่อของกราฟ ชื่อของกราฟที่คุณกำลังจะบรรยาย คุณก็ใส่ไปเลย ถ้ามันเป็น map คุณก็ใช้ map ถ้ามันเป็นกราฟแท่งคุณก็ใช้ bar chart เห็นไหมคะ pie chart line graph table diagram ทำไมคุณถึงใส่วงเล็บ เผื่อในกรณีที่ว่าคุณไปเจอแบบที่มันมีมากกว่า 1 อันไง คุณก็ต้องใส่ s ไปแค่นั้นเอง ถ้ามี2 map อย่างเงี้ยก็ต้องเป็น maps เห็นไหมแล้วปกติอะในโจทย์อะจะชอบให้คำว่า show กับคำว่า give เราก็ไม่ต้องใช้สิลูก เรามาเปลี่ยนเป็น illustrate ใช่ไหมคะ compare present describe display indicate ตัวที่ครูชอบให้ใช้นะ มี illustrate compare present ครูว่าแล้วก็ display 4 ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบใช้ได้หมดเลยอะทีนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ ครูมี s นะ ที่ครูบอกว่าต้องเป็น present tense เห็นไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกดูด้วย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวข้างหน้ามี s นะลูก verb ต้องเอา s ออก โอเค ถ้านามมี s verb ต้องไม่มี s วิธีจำง่ายๆ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ลูก จะมา s ทั้งคู่ไม่ได้ ที่ต่อมาบอกข้อมูลต่อมาลูก สีเขียวนี่คือล็อกเดียวกัน เห็นไหมครูคั่นเอาไว้คือเหมือนกับว่าคุณจะใช้อันไหนก็ได้ ดูความเหมาะสม เป็นล็อกแบบนี้ ฉะนั้นก่อนจะพูดว่า the information about หรือ information of อะไร นามในที่นี้ก็คือพูดถึงแบบ topic ที่เราพูดถึงนั่นแหละนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ topic ต่างๆ หรือคุณอาจจะมาแบบ อ๋อ เป็นข้อมูลรายละเอียด เป็น the amount เป็นจำนวนของอะไร ถ้าคุณใช้ amount ต้องใช้กับนามนับไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้กับ number ต้องใช้กับนามพหูพจน์ โอเค ฉะนั้นก็ดูว่าคุณอยากจะพูดแค่ information หรือคุณอยากจะดูเหมือนแบบเป็นนามที่แบบถ้าสมมติเขาให้มาเป็นลักษณะของแบบ time time เนี่ย เวลาเนี่ยมันนับไม่ได้ใช่ไหม the amount of time แต่ถ้าสมมติว่าเป็นจำนวนของคนthe number of tourists อย่างเงี้ย tourist เติม s อย่างเงี้ยนะ the number of นะคะ และตรงนี้อีกอันนึงค่ะ ถ้าข้อมูลมันเป็นเหมือนแบบเปอร์เซ็นต์เนี่ย proportion นะ proportion ก็คือถ้าเป็นข้อมูลเปอร์เซ็นต์ คุณก็ใช้เป็น the proportion of นะ แล้วก็ตามด้วยนาม พวกนามตรงนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นข้อมูลหลักของมันนั่นแหละ ก็คือบอกว่าเรากำลังอธิบายถึงข้อมูลอะไร ต่อมาบอกสถานที่ลูกว่าเกิดที่ไหนเนี่ย อาจจะเป็น USA UAE อย่างเงี้ย อินเดียนะคะ แต่ระวังนะ ไอ้พวก the USA The UK the UAE นะคะสามประเทศนี้ออกบ่อยนะ ต้องมี the เสมอนะจ๊ะ ฉะนั้นพอบอกว่าข้อมูลอะไรเกิดขึ้นที่ไหน และก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อไหร่คือบอกไปเลยปีไหนเช่นในปี 1990สมมุติเป็นปีเดียว อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณใช้ between อันนี้ก็เหมือนกันนะ ให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะคะ between ปี 1990 and 2010 อย่างเงี้ย from to กับ between and ใช้ได้เหมือนกันนะ เพียงแต่คุณต้องจับคู่ให้ถูกนะ between คู่ and from คู่ to แต่ความหมายเดียวกัน โอเค หรือถ้าเป็นแค่ 2 ปี เช่นปี 2 1990 กับปี 2010 อ่ะ เป็นแค่ 2 จุด คุณก็ใช้ in กับ and แค่นี้เองโอเคไหมคะ กับอีกหนึ่งล็อกค่ะ อันนี้คือการบอกเวลาทั้งหมดเลยนะ นี่คือบอกเวลาทั้งหมดแต่ครูแยกไว้ว่า คุณอยากใช้อันไหน เรียกว่าอีกกล่องแรกเนี่ย กล่องสีส้มเนี่ย คืออันที่แบบเจอบ่อยสุดใช้ง่ายสุดนะ แต่ถ้าอยากจะให้มันพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง หรือมีการพูดถึงข้อมูลที่เหมือนแบบเป็น projection หรือเป็น prevision ก็คือข้อมูลที่มันเดินคาบเกี่ยวไปถึงอนาคตนะคะ คุณก็อาจจะเป็น since ตั้งแต่ปีนี้ก็คือปีเริ่มต้น อาจจะเป็นปี 1990 ตั้งแต่ปี 1990 with projection และมี projection ไปจนถึงปี 2050 อย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณใช้ for นะ ก็อาจจะเป็นแค่จุดเดียว เนี่ย ความแตกต่างระหว่าง since through คืออะไร since 1990 ไปจนถึง 2050 มันก็อาจจะเป็น 90 2000 2010 2020 2030 2040 2050 คือแบบ through เลย คือมีระยะเวลา แต่ถ้าคุณพูดว่า since 1990 with projection for 2050 คือปีเดียว ฉะนั้นอาจจะเป็นแค่ pie chart 1990 กับอีกอันหนึ่งคือ 2050 โอเค การใช้มี s หรือไม่มี s นะลูก ก็ขึ้นอยู่ว่าอีการ provision ของคุณเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ถ้าการ project ของคุณมันมีเวลาในอนาคตหลายอัน คุณก็ใช้เติม s แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันเป็นแค่จุดเดียว projection ของคุณหรือ prevision ของคุณก็แค่ไม่ต้องมี s หลักการใช้เอกพจน์พหูพจน์ธรรมดาเลยโอเคไหมอันนี้คือพูดถึงอนาคตนะ กับอีกหนึ่งอันค่ะ อีกหนึ่งล็อกนะ พวกนี้เวลาหมดเลย คุณอาจจะพูดว่า in นะ in 3 different years with the 5 years interval starting from 1990 อ่ะ ถ้าแบบนี้หมายความว่ายังไง 3 ปี อ่ะ มี 3 period นะ ซึ่งมี 5 ปี interval คือห่างกัน 5 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 90 ฉะนั้นคุณรู้ละ 90 ฉะนั้นอีก 1 จุดก็คือละ 95 และอีก 1 จุดก็คือ 2,000 เห็นไหมฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้แบบนี้ได้ ถ้ามันเป็นล็อกที่มี interval ใกล้ๆกัน นี่ก็เป็นการเขียนอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่า อุ้ยหนูท่องแล้วหนูสลับไปสลับมา หนูใช้ผิดใช้ถูก หนูใช้ between and ไปเลยจบลูกนะ เอาง่ายนะคะ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่ง ตัวสุดท้ายอันนี้ ครูขยับให้นิดหนึ่ง เห็นไหม ในตัวสีกล่องสีส้มอันนี้ ถ้าเราพูดว่า in 3 consecutive years consecutive แปลว่าติดต่อกันนะลูก in 3 consecutive years starting from เริ่มจากปี 1990 ถ้าอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อ3ปีซ้อนก็คือเริ่ม 90 ก็คือ 90 91 92 นี่คือระยะเวลา เห็นไหมอันนี้ก็จะมีความ complex ขึ้นมานิดหนึ่ง นอกจากจะได้ติวเข้มๆ ทั้งหมดนี้แล้ว ครูเจี๊ยบยังมีของแถมและสิทธิพิเศษเด็ดๆ มอบให้อีกเพียบ มั่นใจเลยค่ะว่าใครๆ ก็ติวได้ การันตีband 7 up ด้วยรีวิวจากลูกศิษย์ของครูเจี๊ยบมากมาย สนใจคอร์สทักแชทเลยค่ะอ๋อแอบกระซิบนะคะ ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ รับรองเลยว่าคุ้มสุดๆ
Open ดูเรียน เย้